สวัสดีครับวันนี้ผมมาวางลอบปูดำนะครับ น้ำยังตายอยู่นะครับน้ำยังไม่มานะครับ น้ำตายก็คือน้ำมันจะน้อยนะครับ น้ำมันก็จะขึ้นลงอยู่ทั้งวันครับ วันนี้ผมก็จะมาวางดูให้คร่าวๆนะครับ น้ำตายผมจะวางเฉพาะร่องต่ำนะครับ แต่ละที่วางไม่เหมือนกันครับแถวนี้ก็คือวางเฉพาะร่องอย่างเดียวนะครับ ข้างคลองจะไม่มีปูนะครับจะมีเฉพาะในร่องบางเท่านั้นครับ เมื่อกี้ผมก็ขี่เข้ามาในบางนะครับผมจะขี่เข้ามาบนยอด ยอดสุดของบางนะครับ ผมจะวางจาก บนยอดแล้วก็วางออกไปข้างนอกบางนะครับ นี่คือลูกที่หนึ่งนะครับ น้ำใจผมจะไม่เดินนะครับผมจะตั้ง ใกล้ๆนะครับให้ปูออกมาหาอาหารเองครับ ถ้าจุดไหนมีลิงก็ต้องซ่อนทุ่นนะครับหรือว่าถอดทุ่นออกนะครับแล้วก็มัดเชือกไว้ ผมไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับเกี่ยวกับวางลอบ เพราะว่ามันมองไม่ค่อยเห็นนะครับ กล้องผมวางในเรือนะครับ มองไม่ค่อยเห็นร่องมองมองไม่ค่อยเห็น พื้นที่ว่ามันอยู่ยังไงนะครับ นี่ก็เป็นอีกร่องนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะวางจุดที่เคยได้ปูนะครับ ถ้าใครเป็นมือใหม่เพิ่งหัดวางลอบก็คือ ต้องวางทุกร่องนะครับเราจะได้รู้ว่าร่องไหนมีปูหรือว่าไม่มีนะครับ พอครั้งหลังเรามาวางเราจะได้รู้นะครับว่าจุดไหนเราเคยได้ เราก็จะวางจุดที่เคยได้นะครับ ผมวางง่ายๆครับโยนตรงหัวเรือเลยนะครับ และก็พายหาร่องนะครับพายวางไปเรื่อยๆครับ บางพื้นที่ข้างคลองก็มีปูนะครับ แต่โซนที่ผมมาวางแถวนี้มันไม่มีปูครับมีแต่ในบางอย่างเดียวเลย ก่อนจะวางก็เช็ครอบครับ ว่ามีร่องรอยขาดหรือเปล่าอวนขาดหรือเปล่า ตอนวางต้องเน้นให้รอบเรียบกับพื้นนะครับ ถ้าไม่เรียบบางทีปูมันกินจากข้างนอกครับ ปูมันกินจากข้างนอกมันไม่ยอมเข้ารอบนะครับเพราะว่ารอบเราไม่เรียบนะครับ ถ้าใครเป็นมือใหม่ก็แนะนำให้หักกิ่งไม้นะครับ เราจะได้รู้จุดที่เราวางนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะหลงนะครับ เพราะว่ามันเหมือนกันหมดครับร่อง วางตรงไหนก็หักกิ่งไม้ตรงนั้นครับ ถ้ามาตอนที่น้ำ น้ำยังไม่ขึ้นหรือว่าน้ำตอนที่น้ำลงสุดก็ยิ่งดีนะครับ มันจะทำงานง่ายนะครับถ้าตอนวางรอบ เราจะได้เห็นร่องรอยนะครับ เราจะได้รู้ครับบางทีเพื่อนวางแล้วนะครับถ้าเรามาตอนที่น้ำแห้งหรือว่าน้ำลงนะครับเราจะเห็น บางทีเราไม่เห็นรอยเท้าไม่เห็นรอยกระแทกที่กิ่งไม้อะไรแต่เราบางทีเขาจะโรยเหยื่อไว้นะครับ แต่บางคนก็ไม่โรยนะครับ บางทีจะไม่มีร่องรอยเลยนะครับเรามาวางพอมายกอีกวันหนึ่งไม่ได้สักตัว ก็คือเพิ่งซ้ำครับ ผมจะวางไปจนถึงช่วงประมาณสิบสี่ค่ำนะครับ พอสิบสี่ค่ำน้ำเริ่มใหญ่แล้วนะครับ พอน้ำใหญ่ก็วางขึ้นที่สูงนะครับ วางบนโคกหรือว่าวางบนตลิ่งนะครับ โซนนี้ที่ผมวางอยู่นะครับจะเป็นที่ที่ไม่ค่อยมีปูครับแต่มันจะเป็นตัวสวยๆถ้าได้นะครับ เป็นตัวสวยตัวใหญ่ บางที่ก็ปูดีนะครับแต่มันเป็นจะเป็นตัวเล็กเยอะนะครับ ตัวใหญ่ไม่ค่อยมี ที่นี่ก็คือวางสิบลูกได้ปูแค่ประมาณ สามถึงสี่ ลูกเท่านั้นนะครับ ผมจะวางเฉพาะแต่น้ำกลางคืนนะครับ ก็คือ สมมุติว่าวางวันนี้นะครับก็มากู้ตอนเช้าอีกวันหนึ่งนะครับ ไม่ได้วางแล้วก็กู้กลางคืนนะครับ โอเคครับ ฝากติดตามคลิปยกลอบปูดำด้วยนะครับ ตอนนี้มาถึง อี พี ที่ห้าสิบสองแล้วนะครับ คลิปที่ผมจะมายกก็คืออีกวันหนึ่งก็คือพรุ่งนี้นะครับ อี พี ที่ห้าสิบสอง ฝากติดตามด้วยนะครับ